<sighs> มันขับเป็นทางแคบเลย ผมต้องไม่ต้องอ่านหรอกค่ะตอนนี้สาระไม่มีอะไร ประโยชน์คนอื่นไม่ได้แน่นอน โอ้ทางก็ตั้งกว้าง โอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงท้ายเราค่อยฝึกวนแถวนี้ให้มันเป็นผู้ดีมากขึ้นนะคะ
โอเค
นี่คือข้ออะไรคะจะไปเบรกหรือคันเร่งดีตกแตกตกแตกอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีสติกเกอร์ข้างหลังอะคุณหนึ่งต้องคิดว่าแล้วถ้าตี 2แล้วเราขับนะเราพอบอกถ้าเมาพักก่อนไหมครับ ลักษณะรถเราเนี่ย โอ้เนี่ยส่งพวงมาลัยปล่อยแล้วก็ค่อยมาหมุนใหม่ด้วยพังแล้วมั้งกันอะ ฝรั่งเขาไม่มาขับทรงแบบนี้นะ <laughs> ชีวิต อ๋อดอนเมืองถามว่าจะไปท่าอากาศยานผู้โดยสารไหนไหนก็ได้ค่ะพาไปเถอะ โอเค อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วน่าจะเพิ่งคุ้นชินกับรถนะคะอย่าไปมองมนุษย์ค่ะเราไม่ได้ขับไปหาเขาแล้วเขาเห็นเราไหมคะ ดีมากที่กลับมาที่เบรกนี่แหละเดี๋ยวนี้คนใช้ชีวิตแบบนี้ให้ความสำคัญกับหน้าจอมากกว่าชีวิตตัวเองนะคะ อย่าว่าแต่เขาเลยค่ะหนูก็ไม่ต่าง หนูทะเลาะกับมอเตอร์ไซค์วินบ่อยๆแล้วค่ะแถวนี้ ขับรถเราต้องมองหาทางออกหรือจ้องทางตันดีค่ะ
ทางออก
ทางออกเราเป็นกำแพงพวกนี้หรือมองไปข้างหน้าคะ
เอาข้างหน้า
โอเค ถ้าเร็วไปเนี่ยจะทำให้ช้าลงเราควรจะเหยียบเบรกหรือหมุนพวงมาลัยไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะเหยียบเบรก
นี่คือทางออกแล้วค่ะที่คุณจ้องอยู่เมื่อกี้ โอ้ เราต้องมองใกล้หรือมองไกลคะ
มองไกล
ดิฉันสงสารทั้งออดี้ทั้งเบนซ์ที่หัวมุมตรงนี้เหลือเกิน จริงๆเวลาเราจะเลี้ยวขวาเราต้องชิดซ้ายเนาะจะทำให้เราเลี้ยวง่ายขึ้นนะคะแต่ตอนแรกไม่เป็นไรเนาะขอดูทักษะก่อนนะคะ ว่าต้องพบคุณหมอแผนกไหนบ้าง ตอนนี้ต้องพบหมอจักษุแล้วค่ะการใช้สายตาก่อนนะคะตอนนี้นะ โอ้เราต้องทำกายภาพนิดนึงนะคะเพราะดูแขนติดๆในบางช่วง ทำกายภาพเท้าด้วยไม่ค่อยกดเบรกเลยนะคะ น่ากลัว มาด้าเนี่ยมันน่ากลัวจริง คันฝั่งนี้เป็น Honda จะเข้าไปหา Honda อีกแล้ว คันนู้นก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้ทำไมคะ เห็นไหมถ้าเรามองไม่เห็นว่าเขาจะออกนะสอบที่ต่างประเทศตกแล้วนะคะ นี่ครับเราต้องมองยาวๆอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้เส้นทางนั้นเราไม่ได้ไปแต่เป็นเส้นทางที่ต้องการนำรถชี้ไปตรงก่อนนะคะ โอเคทุกอย่างดูเงียบสงบนี่สวดมนต์ในใจอยู่นะคะ
พี่ข้างหลังกั้นหายใจเลย
พี่ข้างหลังกำลังถ่ายวิดีโอจับผิดคุณอยู่นะคะ ลงมาคุณได้ระวังทางซ้ายที่เขากำลังจะมาหาเราบ้างไหมคะ โอเค ตรงลาเวนเดอร์จริงๆตอนนี้เรามองสิ่งไหนอยู่คะ
ว่องคุณยาวเอาข้างหน้า
เขาบอกว่ามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาก็นำรถชิดซ้ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ห้ามกวาดแผงเข้าไปนะ เนี่ยค่ะแล้วก็มองตรงมองขวาเดี๋ยวพอตอนที่เราเลี้ยวไปนะให้มองหาทางออกอย่าจ้องทางตันนะคะ ทางออกเราก็คือเป็นทางโล่งๆนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่พูดอะไรคะนักเรียนก็ยังงงกับชีวิตอยู่
รู้
ล้อก็ยังคืนไม่ตรง 100% ก็มาหาคันเร่งซะแล้วอย่ามองมนุษย์นะคะ อันนี้รีบไปส่งรถเติมแก๊สหรือเปล่าคะ ตรงนี้ขับกันได้กี่เลนคะ
สองเลนค่ะ
โอเค อย่ามองข้างๆนะมองไกลไปข้างหน้าบางทีความสวยงามของคอนโดค่ะก็เป็นอุปสรรคในการขับได้เหมือนต้นไม้ก็ล้นมาอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้จะบอกว่าไม่เกรงเลยเป็นไปไม่ได้นะมือใหม่เกรงทุกคนอยู่แล้วนะคะเราเกรงเท่าไหร่คูณ100ไปให้คุณณัฐด้วย นักเรียนบอกเมื่อวานคุณณัฐกลัวไหมคะ <laughs> ไม่น่าถาม
ไม่กล้าถาม
ขับแต่ละอย่างเนี่ยไม่น่าถามดิฉันเลยแถวนี้จำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่คะ
30
แล้วข้างหน้าเป็นอะไรคะ
เป็น ลูกอะไรนะ
โอ้โหถอยหลังขยับด้วย เราดูทรงไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลย สุดทางข้างหน้าเราต้องเลี้ยวทางด้านไหนคะ
ขวาค่ะ
แล้วเรามองเห็นไหมว่ามีใครกำลังจะสวนเลนกับเราหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่เห็นสิเพราะตึกมันบัง
ค่ะ
ดังนั้นต้องชะลอเยอะๆนะเขาเรียกว่าโค้งปิดนะคะ แต่เราจะเห็นได้ว่าเขามาหรือไม่มาดีค่ะ
ก็ดูตัวไอ้ที่กระจก
กระจกนูนแล้วเขาเลี้ยวกินเลนไหม
พิน
นี่แหละเพราะทางมันแคบนะคะดังนั้นต้องระวังนะคิดว่าคันนี้จะถอยหลังเข้าจอดหรือเดินหน้าเข้าจอด
ถอยหลังค่ะจะ
คิดว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นคุยโทรศัพท์อยู่จะเห็นไหมว่าคันนี้จะออก
ไม่เห็นค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่เห็นแล้วคันนั้นออกมาพอดีคิดว่าเขาจะมาหาเราไหมมอเตอร์ไซค์
มาค่ะ
แล้วเราได้ชะลอซื้อเวลาไหมคะเมื่อกี้ถ้ามันเกิดเหตุแบบนั้น
ไม่เลย
นี่คือแค่ออเดิร์ฟที่ฝรั่งเขาถามกันตอน test นะคะ
ไม่ม
แล้วก็มองไกลไปีที่ป้อมเลยค่ะมองยาวๆนะว่ามีใครกำลังจะสวนเลนเราไหมนะคะแต่อย่าไปจ้องหน้าเขาแค่นั้นเองมองเพื่อคาดการไว้ คือคอนโดสร้างอะไรแปลกมากทางตรงอะกว้างนะคะแต่ทางเลี้ยวแคบนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องติดบัตรหรือว่ามันอ่านจากตัวรถเองอ๋ออย่าไปเอากลวยเข้ามานะคะ
ติดบัตรค่ะ
มองตรงๆไว้นะคะ มองกลุ่มเด็กทางนู้นไว้ค่ะแล้วเราจะรู้ว่าเราชิดทางไหนมากไปไหม กลับมาค่ะกลับมาค่ะกลับมาซ้ายหน่อยค่ะโอ้ชีวิต โอ้ติดนี่ค่ะ
เคยอารมณ์แล้วไม่ถึง
อ๋อเดี๋ยวไม่ถึง มันน่าจะอ่านให้เราสักครึ่งเมตรได้อยู่นะคะ โอ้โหกระจกก็จะเอาขึ้นใช้ไม่คล่องอีกอ่ะขอบฟุตบาทด้านซ้ายก็มี โอ้ยังขึ้นไม่สุดเลยค่ะโอ้ชีวิตใช้ปุ่มกระจกก็ยังไม่คล่องแคล่ว ระวังพี่วินนะคะอย่ามองแผงตรงนี้นะไปช้าๆค่ะมองไกลไปข้างหน้าแล้วซอยนี้เขาเลี้ยวตัดหน้าได้เห็นไหมดังนั้นก็ต้องระวังตอนออกจากตรงนี้นะคะ แค่ซอยนี้ก็น่ากลัวแล้วนะขับไปไหนคะเซเว่น มัชชิมาปฏิปทาขับตรงกลางเลย ทำไมเขาขับตรงกลางอะคะวิเคราะห์ได้ไหม
เขาเรียกอะไรประมาท
เขาหลบฝาท่อ
เอาเหรอขอโทษ
ใช่มองรถที่จอดนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนขับคันนี้เปิดประตูออกมานี่แหละ แล้วก็มองตรงค่ะ มาสด้าก็จะขับทรงอย่างนั้นน่ะ ไม่ค่อยระวังคนอื่นใช่คิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเข็นไปนี่เขาเห็นเราไหม
เหมือนเราใช่ไหม ไม่เห็นค่ะ
อย่าไปมองตามเขาเยอะนะถ้าเคลียร์แล้วก็มองทางที่เราจะออกไปอะค่ะนี่เป็นไงเนี่ยถ้าเราซิ่งมาเป็นไง
บัง
นี่เป็นไง นี่ภัยมันรอบตัวบ้านเราย้อนศรเป็นเรื่องปกตินะคะก่อนจะเลี้ยวซ้ายเช็คมอเตอร์ไซค์ในกระจกซ้ายด้วยนะ แล้วก็ดูทางขวารถเราจะยื่นออกไปก่อนตัวเราเสมอนะคะ ดูขวาดีๆนะรถเมล์นี่อย่าไปยุ่งกับเขานะคะ แล้วดูนะตามรถเมล์ไปได้ไหมคะ เห็นไหมมีรถยูเทิร์นอย่างเงี้ยเราตามไปได้ค่ะแล้วมองตามรถเมล์ไว้ คันนี้ดึงรถร้อยตรงกับรถเมล์ไหมคะ มองตามซ้ายมานะพอเลนติดกับเราว่างค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายอยู่เลนซ้ายสุดให้ได้นะคะ ให้แท็กซี่เข้าไปก่อนนะคะ เลี้ยวซ้ายอยู่เลนซ้ายนะมันตันก็ช่างมันเดี๋ยวตรงนี้เราไปได้ค่ะมอเตอร์ไซค์ก็ไปแล้วเก็บหน้ารถเข้าเลนซ้ายได้ค่ะมองยาวๆไว้มองแท็กซี่ส้มไว้ค่ะอย่ามองสิ่งอื่นนะมองป้ายเหลืองเขาไว้แล้วเราจะรอดค่ะข้างหน้าเขาเบรกหรือเขาเร่งกันคะ
เขาเบรก
ดังนั้นเราก็ต้องชะลอนะคะรถเมล์ส่วนมากไม่จอดแช่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มคลี่คลายหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเตรียมเลนกันนะคะแต่โค้งตรงนั้นจะน่ากลัวหน่อยนะคะ มันจะดีถ้าเราไม่หลง แต่ถ้าหลงก็ช่างมันนะ
ก็
ถ้าหลงก็คือหลงไปเลยเหมือนเคสเมื่อวานนะคะ คราวนี้ต้องพยายามเปลี่ยนเลนให้ได้ตอนที่รถเริ่มเคลื่อนนะมองขวามองตรงสลับกันถ้ายังไปไม่ได้ขับไปเรื่อยๆนะคะ หลังคันนี้เราไปได้ไหม
ไปได้
เบี่ยงแล้วมองตามป้ายทะเบียนเขาเลยค่ะว่าคันที่เราขับตามเขาเบรกหรือว่าเขาเร่งอยู่นะคะถ้าคันไหนมาเติมค่ะไม่ต้องหักหลบเขาแค่เว้นช่องแล้วเราก็ขับตามเขาเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ข้างหน้าไฟแดงมันจะมี2ช็อตถูกไหมช็อตแรกแล้วก็ข้ามไปช็อตดอนเมืองอีกช็อตหนึ่งนะคะ อย่าว่าแต่เราเลยคุณนักขับตรงนี้ช่วงแรกๆคุณนักก็งงอ่ะห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย ตรงไหนมีสะพานลอยนะในกรุงเทพตรงนั้นจะมีป้ายรถเมล์เสมอดังนั้นเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอีกหนึ่งป้ายไหมคะ แล้วรู้จักรถเมล์ดีไหมคะคิดว่าคันนี้จะเข้าป้ายหน้าหรือว่าตรงไปเลยคะ
เออแต่เขาน่าจะจอดก่อน
อ๋อโอเคแล้วคิดว่าเขาจอดเข้าไปในเลนตัวเอง 100% ไหม
ไม่ค่ะ
โอเคกว่าจะกลับมาที่เบรก แท็กซี่เบรกตรงนี้ฉันต้องไปหาคันเร่งแล้วก็บอกทีว่าเธอมันไม่ใช่นะ สะพานควายดอนเมืองมีลูกศรกี่อันคะ
สองค่ะ
ป้ายอยู่ทางขวาหรือทางซ้ายของถนนคะ
ป้ายอยู่ทางขวา
ดังนั้นเราต้องอยู่2เลนขวาตอนนี้อยู่เลนที่เท่าไหร่คะนับจากขวา
เลน กลางเป็นเลนที่สอง
เลนที่ 2ก็ถูกอยู่แล้วไปตามกรอบตัวเองนะข้างหน้าเขาเบรกเขาเร่งกันอยู่คะ
เขาเบรกค่ะ
แล้วเราล่ะคะ นี่ไงโอ้เบรกมันแท็กซี่เลยนี่แท็กซี่เป็นไอดอล นี่ถ้าคุณจอดอย่างนี้ตายทั้งลำเลยนะรถเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นโทเวย์ค่ะมันไม่มีอะไรยากเลยเพราะไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่เดี๋ยวจะลองมาออเดิร์ฟดูข้างล่างไปตามกรอบเส้นที่เขาให้มาทั้งซ้ายและขวานะคะแล้วก็ดูสัญญาณไฟด้านบนนะ แล้วก็มองตรงไว้ค่ะระวังทางนู้นเขาออกมาด้วยนะไม่มั่นใจอะไรชะลอช้าๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะแล้วค่อยๆไปค่ะ ดูไฟเขียวข้างหน้าด้วยนะมันเขียวสักพักนึงแล้วอาจจะแดงที่เราก็ได้นะคะแล้วไปตามโค้งตัวเองนะ ดูเฉพาะเลนเราอะค่ะ เหลือกี่วิคะ
16ค่ะ
แล้วก็มองแท็กซี่สีเขียวไว้ค่ะมองแท็กซี่เขียวไว้อย่าไปสนใจรถเมล์นะค่อยๆไปค่ะ ของเราเข้าเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมกระทรวงพลังงานตรงนี้ มันไปได้2เลนนะคะเราโค้งตามกระบะคันนี้นะ อย่าไปกินเลนขวานะคะมองตามกระบะไว้แล้วปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะค่อยๆไป คันนี้มองตามดำคันนี้ไว้ใครออกซ้ายเราไม่ต้องออกด้วยนะเราตรงไปค่ะมองตามดำคันนี้ค่ะเดี๋ยวไปติดไฟแดงกันข้างหน้าเนี่ยต้องดูไฟแดงให้ทันด้วยนะแล้วเขาเบรกนานหรือยังคะแล้วเท้าเราล่ะคะ หลายคนชอบคอมเมนต์ดิฉันครูพูดเร็วค่ะฟังไม่ทันไม่เบรกมันไม่เบรกกันเนี่ยอย่าให้พูดช้าๆหน่อยค่ะพอดูคลิปจะได้เข้าใจง่าย
รู้ ไปตู้ไป ครูพูด
<laughs> มาดู นักเรียนชั้นแต่ละคนสิหลายคนที่เขาดูแล้วเขาอยากจะไปฝึกเองที่ต่างจังหวัดเนี้ยคลิปนี้ดูไม่ค่อยทันนะคะคุณณัฐพูดเร็วกว่าทุกคลิปเลยตอนนี้เราเริ่มเขียวแล้วนะคะมองตามดำไว้นะ
ไม่ทัน
สิ่งที่น่ากลัวคือรถทางซ้ายนู่นค่ะเลี้ยวมาหาพวกเราด้วย นักเรียนดิฉันดึงพวงมาลัยมาเหมือนจะยูเทิร์นเลย อย่าไปมองเขาเยอะนะคะมองดำไว้นะมองตามดำไว้แล้วเข้าไปช้าๆค่ะ นี่คือป้ายอะไรคะเราสอบใบขับขี่มาแล้วเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว
ไปครู
ไฟโค้งโค้งสอบไม่มี
ไปค่ะ
ทางแคบลงด้านขวานะคะ
แค่
เห็นไหมถ้าเราไม่รู้ป้ายค่ะมันก็จะงงๆโกงๆหน่อยอ่ะโค้งซ้ายก็มองตามซ้ายยาวๆค่ะอย่ามองใกล้อย่ามองพื้นนะมองไกลที่สุดเลยว่าข้างหน้าใครขับอยู่ในเลนเราอะค่ะ โอเคเดี๋ยวจะไปตามป้ายดอนเมืองกันตรงนี้เราจะไม่ขึ้นโทเวนะดังนั้นต้องชิดขวาไหมคะเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะเช็คกระจกขวาระยะนี้ไปได้ไหม
ชิดขวาได้ ยังค่ะ
ตอนนี้ไปได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
แล้วดูอีกเลนนึงไปได้ไหมคะเพราะเราต้องข้าม2เลนอ่ะแล้วก็มองไกลด้านขวามีใครมาร่วมกับเราไหมคะ
ได้ค่ะ มี
นี่แหละคือจุดบอดคือมันขนานกับเราพอดีคราวนี้ขับไปเลนเดียวได้แล้วนะคะอย่าไปเว้นช่องนะ อันนี้มันจะงงๆหน่อยนะคะทำไมถึงงงเพราะเรามาเร็วมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตนะ <laughs> เปิดไฟเลี้ยวขวานะคะอยู่ในเลนตัวเองก่อนดูกระจกขวาไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ค่อยๆปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ หน้าคันนี้ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วมองข้างหน้าเลยค่ะ เห็นไหมตรงพื้นอ่ะเขาบอกเลนที่เราขับมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเมื่อกี้มันชี้มาทางนี้ถ้าเราดูสัญลักษณ์ตรงพื้นไม่เป็นอ่ะขับไปปุ๊บเอาเลนเราไม่มีแล้วก็สาดไปหารถบรรทุกโดยไม่ได้เช็คกระจกอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่อนข้างอันตราย แต่ไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวนะทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แท็กซี่ขับอยู่ในเลนตัวเองไหมคะ
ไม่
นี่แหละ แต่ทุกคนคิดว่าตัวเองเก๋าหมดนะคะ
<laughs> กับ
เรียนดิฉันซิ่ง ห้ามขับเกิน60นะคะ
แย่ค่ะ
แล้วมองยาวๆนะตรงไหนที่มีรถเข้ามาร่วมกับเราเราต้องระวังนะระวังไม่ใช่เบรกกระทันหันให้เขานะคะเรามองไกลไปข้างหน้าเนี่ยเราเว้นช่องแค่เนี้ยปล่อยเบรกเลยค่ะปล่อยเบรกแล้วขับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มองตรงนะอย่าไปมองเขาเดี๋ยวขอขวาอีกหนึ่งเลนนะเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วใช้คันเร่งไปเรื่อยๆถ้ายังไปไม่ได้ก็ขับไปข้างหน้าก่อนเราห้ามนิ่งบนถนนจริงเด็ดขาดนะคะ ข้างหน้ายังห่างก็ไปเรื่อยๆค่ะแต่มืออย่าเพิ่งเอาไปนะ ถ้าคันไหนมาเร็วในกระจกห้ามไปค่ะมองตรงๆไว้
มีทางให้ไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตมันต้องมีหวังค่ะคุณนักเรียน แล้วก็มองขวามองตรงค่ะไปไม่ได้มองตรงตลอดว่าข้างหน้าเป็นทางร่วมหรือทางแยกออกไปอันนี้สำคัญมากๆนะคะถ้าเขามาเร็วมากในกระจกเราก็คือเขาตัวใหญ่เร็วมากๆนั่นคือไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มองตรงมองขวารถเมล์ใหญ่เร็วมากๆไหม
เร็ว
อย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้ค่ะแล้วก็มองตรงไปข้างหน้า นี่แหละชีวิตอย่าไปคิดว่าสิ้นหวังนะคะ
หลังคันดำได้
หลังคันนำดูดีว่าคันไหนซ้อนขึ้นมาอีกนะคะ
นี่คันแดง นะ
สีก็เปลี่ยนนี่มันส้มหรือแดงวะเนี่ย
<laughs> สีส้ม
หลังส้มไปได้ไหมคะ
ได้
ให้เห็นป้ายทะเบียนเขาก่อนนะแล้วมองจ้องป้ายทะเบียนเขาเลยค่ะตัวเลขเขาตัวเลขอะไรคะ
6 9 7
นี่แหละแล้วก็มองคันสีดำค่ะเพราะคันนั้นอยู่ในเลนเดียวกับเราขับเลนกลางสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังรถปาดรถแทรกแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเราจะขับยึดตามป้ายดอนเมืองไปเรื่อยๆนะคะก็สังเกตป้ายเหนือศีรษะนะว่าดอนเมืองมีลูกศรกี่อันป้ายอยู่ชิดขวาหรือชิดซ้ายก็นับหนึ่งจากทิศทางที่ป้ายติดตั้งไว้นะคะ